เอาละครับทุกคน วันนี้เราจะพากันดำดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลสีครามที่แสนกว้างใหญ่ เพื่อไปฟังนิทานสนุกๆเรื่องหนึ่งด้วยกัน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณใต้ท้องทะเลลึก มีปลาการ์ตูนตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งชื่อว่าปะการัง บ้านของเขาน่ะอยู่ในดงดอกไม้ทะเลที่สวยงามมากๆเลยล่ะ และสิ่งที่ปะการังรักที่สุดเลยก็คือ การได้ฟังเสียงเพลงประจำปีของฝูงวาฬหลังค่อมใจดีที่อพยพผ่านมายังไงล่ะครับ ใช่เลยครับ พอถึงช่วงเวลานี้ของทุกๆ ปีนะ โอ้โห ท้องทะเลทั้งผืนจะอบอวลแล้วก็ก้องกังวานไปด้วยเสียงเพลงอันแสนมหัศจรรย์ของเหล่าคุณวาฬ เป็นช่วงเวลาที่ปะการังแล้วก็เพื่อนๆสัตว์ทะเลทุกตัวเนี่ยรอคอยอย่างมีความสุขที่สุดเลยล่ะ แต่ว่าปีนี้มันไม่เหมือนเดิมนะสิ ท้องทะเลที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้กลับเงียบสงัด ผิดปกติไปเลย ความเงียบที่เข้ามาแทนที่เสียงเพลงทำให้ทุกคนรู้สึก อืม กังวลใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ แล้วความเงียบที่น่าแปลกใจนี่แหละครับ มันมีที่มาที่ไป และมันก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งสำคัญของเพื่อนตัวน้อยของเรา เจ้าปะการังนั่นเอง ปะการังก็เลยสงสัย แล้วก็ลองว่ายเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็ได้เจอกับคุณวาฬหลังค่อมตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย แต่ เอ๊ะทำไมคุณวาฬดูเศร้าๆซึมๆ แถมยังไม่ร้องเพลงเหมือนเคยเลยนะ ปลาการ์ตูนตัวจิ๋วกับคุณวาฬผู้น่าสงสารตัวมหึมา ช่างแตกต่างกันจริง ๆ คุณวาฬถอนหายใจออกมา เฮ้อ เสียงดังจนน้ำสะเทือนไปหมดเลย แล้วก็เล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า ไข่มุกวิเศษของฉัน ไข่มุกแห่งเสียงเพลง มันหายไปนะสิ ถ้าไม่มีมันฉันก็ร้องเพลงไม่ได้หรอก โห พอได้ยินแบบนั้นนะ เจ้าปะการังตัวน้อยของเราก็รู้สึกสงสารคุณวาฬจับใจเลย และในตอนนั้นเอง ความกล้าหาญก็เกิดขึ้นในใจดวงเล็กๆของเขา เขาตัดสินใจแล้วว่าจะต้องออกเดินทาง เพื่อตามหาไข่มุกวิเศษกลับมาให้คุณวาฬให้จงได้ เอาล่ะ การผจญภัยครั้งสำคัญของปะการังได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จุดหมายปลายทางก็คือ หุบเขาแห่งความเงียบ เป็นสถานที่ที่คุณวาฬคิดว่าน่าจะทำไข่มุกหายไว้นั่นเอง โอ้โห แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยนะปะการังต้องเจอกับอุปสรรคสารพัดเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นฝูงแมงกะพรุนเรืองแสงที่ดูน่ากลัว ต้องคอยหลบก้ามอันโตๆของคุณปูเสฉวนที่กำลังอารมณ์ไม่ดีอีก แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่เขาได้พบกับคุณเต่าทะเลใจดีที่คอยให้คำแนะนำ คุณเต่าทะเลผู้รอบรู้เนี่ยนะ ได้ชี้ทางให้ปะการังมุ่งหน้าไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำที่ลึกที่สุด และอาจจะอันตรายที่สุดในหุบเขาแห่งนี้เลย ที่นั่นคือความหวังสุดท้ายของเขาแล้วล่ะ และแล้วด้วยความกล้าหาญทั้งหมดที่มีปะการังก็เดินทางมาถึงปากถ้ำที่มืดมิด ดูลึกลับ น่าค้นหา ที่นี่คือความหวังสุดท้ายของเขา ใจคงเต้นตึกตักตึกตักเลยละสิ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทางเข้าถ้ำเนี่ยมันมีซอกหินเล็กๆอยู่ด้วย เล็กมาก เล็กซะจนไม่มีใครตัวใหญ่ๆเข้าไปได้เลย ยกเว้นแต่เจ้าปะการังของเรานั่นเอง เห็นไหมล่ะ บางทีการเป็นปลาตัวเล็กๆ ก็มีข้อดีเหมือนกันนะ พอเขามุดตัวเข้าไปในความมืดนะ สิ่งที่เขาเห็นก็คือ โอ้โห ใช่เลย ไข่มุกเม็ดงามกำลังส่องแสงสีรุ้งระยิบระยับอยู่บนพื้นทราย สวยงามมากจริงๆ ในที่สุดก็เจอแล้ว เอาละสิ เจอแล้วก็ต้องเอากลับไปให้ได้ ปะการัง รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีเลยนะ ค่อยๆช่วยกันดัน ค่อยๆ กลิ้งเจ้าไข่มุกที่ทั้งใหญ่ทั้งหนัก ออกมาจากถ้ำเพื่อเดินทางกลับไปหาคุณวานที่กำลังรอคอยอย่างมีความหวัง พอคุณวานเห็นไข่มุกเท่านั้นแหละ ดีใจสุดๆไปเลย เขากลืนไข่มุกลงไป และในวินาทีต่อมาเสียงเพลงที่ทุกคนรอคอยก็กลับมาแล้ว ดังกระหึ่มก้องกังวานไปทั่วทั้งท้องทะเลอีกครั้ง แถมยังไพเราะและก็สดใสกว่าที่เคยเป็นมาอีกด้วยนะ เสียงเพลงที่กลับมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสุขมากๆเลยครับ จนทำให้ฝูงปลาและสิ่งมีชีวิตทุกตัวเนี่ยพากันออกมาเริงระบำ เต้นรำเฉลิมฉลองกันยกใหญ่เลย ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณฮีโร่ตัวน้อยของเรา เจ้าปะการังนั่นเอง และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะตัวเล็กแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเรามีความกล้าหาญแล้วก็มีความตั้งใจที่ดี เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้เสมอเลยละครับ เรื่องราวของปะการังจบลงอย่างมีความสุขแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งคำถามเล็กๆ ไว้ให้เราได้คิดกันเล่นๆว่า เอ๊ะแล้วความกล้าหาญเล็กๆของเราเนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงดีๆ อะไรให้กับโลกใบนี้ได้อีกบ้างนะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ